พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวัชราจารย์วัดทานทหารจังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโมณ วัดทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์ไพศาลศาสนกิจมหาคณิสรปวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงปู่พัฒน์ ปุญญากาโมเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่บ้านสะทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เป็นบุตรของนายพุทธกับนางแก้วก้อนจันเทศอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ วัดสะทะเลมีพระธรรมไตรโลกาจารย์หรือหลวงพ่อยอดวัดเขาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอธิการชูววัดสะทะเลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าปุญญากาโม ธรรมเนียมการสถาปนาสมณศักดิ์เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่พระเจ้าแผ่นดินทรงแต่งตั้งพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่มีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและมีศีลาจริยวัตรงดงามเป็นธรรมเนียมที่มีมาช้านานในลังกาและไทยรับแบบอย่างมาโดยพระเจ้าแผ่นดินทรงปฏิบัติมาตั้งแต่สุโขทัยจวบจนปัจจุบัน